นี่เป็นภาพพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตนและสวนสนามของทหารรักษาพระองค์ เนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ซึ่งในปี 2551 ถือเป็นปีสุดท้ายที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงเป็นองค์ประธานในพิธี มีทหารรักษาพระองค์ 12 กองพันเข้าร่วม พลเอกไพบูลย์ คุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม และอดีตผู้บังคับการกองผสมในปี 50 และปี 51 ซึ่งมีหน้าที่ดูแลแถวของทหาร และเป็นผู้กล่าวรายงาน ยังคงจดจำภาพประทับใจที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 เสด็จพระราชดำเนินมาเป็นองค์ประธานในพิธี แม้ในปีนั้นจะเริ่มประชวรแล้ว ซึ่งมีการปรับขบวนในปี 51 โดยให้สองกรมทหารเดินสวนสนามคู่ เพื่อให้พิธีการสั้นกระชับโดยสิ่งที่ทำให้รู้สึกภูมิใจที่สุด คือความพร้อมเพรียงกันของเหล่าทหาร ซึ่งพระองค์ทรงยืนทอดพระเนตร รับความเคารพจากทหารจนเสร็จสิ้นพิธี
พระองค์พยักหน้าผมเห็น พระองค์พยักหน้า เหมือนชวนสมเด็จพระนางเจ้า แล้วผมก็เดินไปข้างหน้ามันจะมีราวลูกกรงผมก็ยืนตรง แล้วก็ทอดพระเนตร แถวทหารที่เดินผ่านไปนะ แล้วผมก็ชี้ ให้สมเด็จพระนางเจ้าเห็น ก่อนเวลานั้นที่เรายังไม่รู้เลยว่าท่านประชวรแล้วท่านจะไม่นะ ทุกคนก็รอเวลาที่ท่านมาพวกเราไม่ใช่ทหารรักษาพระองค์ทหารทุกคนเนี่ยมันเป็นเกียรติประวัติ แล้วนั่นคือปีสุดท้าย ของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9นะ ที่ได้ออกสวนสนามรักษาพระองค์ครั้งสุดท้าย จากนั้นก็ไปชวนแล้วมากแล้วก็ปรับรูปแบบเป็นถวายสัตย์ ที่หัวหินบ้างที่ พระมหาราชวังก็แล้วแต่ ไม่ได้ทำรูปแบบสวนสนามหมดไปแล้ว พลเอกไพบูลย์ก็ต้องภูมิใจเพราะว่า เราสวนมาตั้งแต่เด็ก
เช่นเดียวกับผู้บังคับการกรมทหารม้าที่ 1 รักษาพระองค์ ซึ่งร่วมพิธีในปี 51 ด้วยเล่าว่าจำความรู้สึกที่ต้องขี่ม้านำทหารทั้งกองพันสวนสนามต่อหน้าพระพักตร์วินาทีที่ทหารม้าค่อยๆเคลื่อนผ่านที่ประทับ ทั้งรู้สึกตื่นเต้นและภูมิใจอย่างยิ่ง
ที่สำคัญที่สุดก็คือตอนที่ผ่านหน้าพระพักตร์ของพระองค์ท่านนะครับ ท่านก็จะประทับยืน เพื่อรับการเคารพของ ขบวนม้าที่สวนสนาม นะครับ ซึ่ง ตัวผมเองก็ต้องผ่าน หน้าพระพักตร์พระองค์ท่านเป็นคนแรกของกองพันขี่ม้านะครับ ซึ่งท่านก็ลุกขึ้นยืนแล้วก็มองมายัง เหล่าทหารม้าทั้งหมดที่สวนสนามผ่านท่าน ในขณะนั้นนะครับ
รัฐธรรมนูญบัญญัติไว้ว่าพระมหากษัตริย์ทรงดำรงตำแหน่งจอมทัพไทย โดยพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตนและสวนสนามของทหารรักษาพระองค์ จัดขึ้นครั้งแรกในรัชกาลที่ 9 เมื่อพ.ศ. 2496 และจัดต่อเนื่องมา แต่หลังจากปี 2551 ที่พระองค์เริ่มประชวร ในปีถัดไปจึงปรับเปลี่ยนไปทำพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตน ณ ศาลาสหไทยสมาคม พระที่นั่งจักรีมหาปราสาท พระที่นั่งอนันตสมาคม โดยหลังพิธีสวนสนาม ทหารและประชาชนจะเฝ้ารอพระบรมราโชวาท เช่นในปี 2550 ที่บ้านเมืองเพิ่งผ่านเหตุการณ์สำคัญมา ในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้พระราชทานพระบรมราโชวาทตอนหนึ่งว่า ให้ตั้งมั่นอยู่ในสัตย์สุจริต พยายามลดอคติ สร้างเสริมความเมตตาสามัคคี ไม่ว่าจะทำการสิ่งใด ให้ยึดเอาความมั่นคงปลอดภัยของชาติเป็นที่หมายสูงสุด